สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ลำเภามาแล้วพี่น้องบ่พ้อกันโดนนะครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ มืดฟ้ามัวดิน <laughs> ฝนมาแล้วพี่น้องนะครับ ปลายเดือนมีนาคมนะครับ พี่น้อง เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหมพี่น้องนะครับบ้านพี่น้องครึ้มบ่เนาะนะครับ พี่น้องมื้อเช้านี่โป๊เป้โป๊เป้โป๊เป้อยู่นะครับพอดีได้ถือโอกาสนี้พาพี่น้องเข้าเที่ยวป่าชมฮั้วชมสวนนะครับเอ้าคือหมอลำเนาะ
<laughs>
มื้อนี้แม่ลำเภาสิพาพี่น้องเข้าไปหยัง
หาเก็บผักหวานพี่น้องหาเก็บผักหวานโคก
เก็บผักหวาน เก็บผักหวานผักหวานป่า
นี่ล่ะผักหวานป่า
โอ้พี่น้องเฮาหลายคนถามมาว่าอ้อยแล้วไปแม่
สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้สิแล้ว
แล้วมื้อนี้มื้ออื่นนี่ล่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ออกจากไฮ่เบิด แต่ว่าผู้ตัดสิแล้วมื้อนี้ล่ะ
แล้วมื้อนี้
แล้วก็เหลืออีกแปลงหนึงเพิ่นจะเอารถเขาตัด
โอ้
มื้ออื่นนี่ล่ะจะเอารถเขาตัด
โอ้นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิได้ปิดหีบ
ก็
ไวๆนี่ล่ะพี่น้อง
นะครับพี่น้องเฮาผู้เฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังแล้วไปเนาะส่งข่าวจ้าจี้โจยกันนะครับ พี่น้องเอ้า
คิดฮอดพี่น้องหลายหลายบ่ได้
บ่ได้พ้อกันโดน
พี่น้องโดนแล้วพี่น้อง
แม่นนะครับเอ้าบัด
แต่ว่ามื้อนี้ก็เลย
ถือโอกาสนี้
ถือโอกาสเข้าป่า
เบิ่งบรรยากาศ
หาเก็บผักหวานอันชวนพ่อใหญ่ตายหาเก็บผักหวาน
อันนี้เป็น
แต่ว่าผักหวานจะมาแก้บ่ล่ะ
ผักหวานโคกตัวนี้
ผักหวานโคก
โคกอีหลีเหรอเด้พี่น้องนะครับผักหวานป่า
เลาะไปเบิ่งจำบ่ได้ดอกว่ามันอยู่ไสแน่แต่ว่าก็
พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งนำ
มื้อนี้เอาถือโอกาสพาไปเลาะเบิ่งทั้งหัวนาปกติมีผักหวาน
โอ้ไปพี่น้องไปพอไปดาวต้นหนึงนะครับ นี่บรรยากาศบ้านเฮานะครับ พี่น้องมีความสุขอยู่แบบพอเพียงนะครับ พี่น้องนะครับบ่พอก็ต้องพอละ <laughs>
โอ้ พี่น้องป้องปายสำบายดีบ่น้อสำบายดีบ่น้อ
เอาบ่ได้ไปลำง่ายติแม่เว้าสู่พี่น้องเฮาฟัง
ไปหยอดๆไปแน่
โอ้ หยอดๆไปแน่
หยอดๆแน่ก็มีผู้อื่นก็ไปอยู่
โอ้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ไปอยู่
จ้า
โอ้ วานเมื่อก่อนนี่ก็ไปนะครับพี่น้อง
แต่ว่ามันก็สถานการณ์นี่มันบ่ได้ไปดูคือจั่งเก่า
ใช่ล่ะ
จังว่าต้นผักหวานน้ำร้อนนี้ไปใส่เบิด
อันข้าวเหนียวดิข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหนียวหาข้าวเหนียวมานำพี่น้อง <laughs> มากับข้าวเหนียว มากับแม่ลำเภานะครับสองคน
ต้นผักหวานไปเช้าๆเดาๆไปซื่อ
เอาแต่เก่ามันอยู่ว่างมันบ่ต้นหนึงเออโอ้ยน้ำนี้น่ะกอมือ
ใช่ล่ะอยู่ว่างใด
เออเออโอ้ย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 อยู่ว่างจังซั่นไหมแม่แม่แม่ข้าวเหนียวเอาไหมลูกอ่ะพี่น้อง
จำต้นมันบ่ได้นะมาลองเช้าๆเบิ่งซื่อดอกถ้าพี่น้องเฮาเข้าป่าเข้าเมือง
แม่รอเบิ่งอ้อยหน่อยอ้อยเล็กไปนั่นละ
โดนแล้วบ่ได้เห็นกันโดนแล้วกับพี่น้องเฮาน่ะ
เอ้าพ่อใหญ่ตัวน่ะพุ่นน่ะสมอ้อยห้วยห้วยไว้ดอกพุ่น <laughs> พี่ชายแม่ลำเภา <laughs> โอ้ หมอมันหก ทางนี้มันหก โอ้ เอ้า โอ้ โอ้
ย่างไปก็สิไปพ้อเห็ดก็สิ
เออ แต่ว่าปีนี้แปลกเด้ เห็ดออกแต่หัวปี
โอ้ ก็ฝนดีเนาะ
ฝนดี
ว่าซั่น
เอ๊ะ มันคือมีแต่หนามแท้
บ่ได้เข้ามาเที่ยวป่า
โอ้ย ผมชื่อว่าเข้าป่าเนาะนี่เนาะ ผมชื่อว่าเข้าป่า โอ้ มีแต่หนาม มีแต่หนาม ระวังเด้อ มันสิ
จำต้นผักหวานบ่ได้
<laughs> จำต้นผักหวานบ่ได้ มันเป็นแม่ลำเภาว่า เอ้า ย่างหานำกันพี่น้อง เอ้า เอ๊ะ นี่ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย <laughs> คือออก ว่ามันจำได้ว่าอยู่ทางสวนๆ ทางพุ้นล่ะ
นี่ล่ะ สิลัดไปนี่
โอ้ สิพาลัดไปทางนี้มาพี่น้อง เอ้า ลัดไปนำกัน บรรยากาศป่า ป่าฝน ต้นฝน โอ้ย หนามก่อคนบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ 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 นี่ เดี๋ยวออกกันพี่น้อง โอ้ย เบิ่งลายตาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้พ้อกันโดน คิดฮอดอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮาเด้ โอ้ย โอ้ย เข้าป่าก็พ้อแต่หนาม หานั่นจะเบิ่งเพิ่นๆ น่ะ มันแก่เนาะ มันแก่แล้วเฮาหางจะเบิ่งไป เบิ่งบ่ออกเลย จะว่าอันใด ผักขา โอ้ย บ่ผักขา เพราะว่า <laughs> เอาไหม โอ้ ตีหนามใส่หมาเจ้าของ
<laughs> ตี ออกเด้อ งับออกก็พอมา
แล้วบอก <laughs> ตีหนามใส่หมาเจ้าของ <laughs> ไอ้ห้องไปไอ้หนึ่ง <laughs> หางเดียว เครืออีทกกับผักหวานน่ะมันคือกัน คือกัน โอ้ <laughs> แม่ลำเภาพาบุป่าแล้วพี่น้อง
ไป ไป ไป
หม่องมันแปนกูนี่บ่มีติแม่
จัก จัก จัก
เอ้า
เข้ามาแล้ว
เอ้า รอดออกมันได้พี่น้อง
เห็นอยู่ใน
เดี๋ยวเห็นอยู่ในแล้วว่าซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งดูมียอดบ่ แต่เก่าเพิ่นขายนำตลาดก็มีอยู่เด้ แต่ว่ามันหั่น มันบรรยากาศมันคนละอย่าง โอ้ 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 ถาเนี่ย ใช้เป็นต้นยังไง ต้นใหญ่บ่
นี่ต้นหนึ่งเที่ยเลย
เฮ้ย
ผัก
โอ้ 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 โอ้ย นี่หนามตัวนี้ อุ้ย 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 ใส่แม่ต้น ใส่
ต้นผักหวานมันบ่โป่งมันแก่บ่เนาะ
มันแก่
นั่นต้นหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ แม่นอีหลี
มันค่อยคนมาเก็บอยู่ท่าน
อันนี้เด้ สองยอดนี่
หาเก็บผักสาบ ผักหยังมีอยู่เด้ เดี๋ยวหาเลยเด้อ ผักสาบ
บ่ฮู้จักซ้ำผักสาบเป็นแนวใด
ต้นผักสาบเนี่ย
ต่อมาโอ้ยแม่ต่อคุมหนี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 ออกมาออกมาต่อคุมต่อคุมปาดโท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 
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
นั่นแม่
เฮ้ย
นั่นมันบินไปออกมาออกมาห้วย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 มาไม่เหนียว
เดี๋ยว
วิ่
ไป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 
อีหัวกู
ไปเท่าไหร่
เหนียวเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวออกมาแล้วเหนียวเหนียวเหนียว
ห้วยห้วยห้วย
ออกมาออกมาออกมา
ออกห้วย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 มา
เออเจอครึ่งครึ่งออกมา
เอา มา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 ตอบ
มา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 
ห้องไม่มองอยู่เลยเหนียวเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวเหนียว
ห้วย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 เหนียวเหนียวเหนียว ออกมาออกมาว้ายเดี๋ยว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 อยู่โกนไหมนั่นน่ะ
โอ้มันอยู่โกนนี่ดีอ่ะ
ต่อโกนต่อหลุมต่อเคยต่อยังห้วย ว้ายพี่น้องเลย บุ๋ยเมาเดี๋ยวเบิ่งผักหวาน
เอาต้นนั้นก็ท่านได้เก็บเอาอยู่
ว้ายมันเก็บมาได้หรอต่อเลยนะแม่ ป้าเดี๋ยว
ต้นฟากกันไปมีหลายยอดอยู่
ที่แรก อ๋อ ยอดกันยอดต่อเอาไว้ตรงข้าพี่น้องไม่รู้กันเลยต่อต่อต่อ ว้าย
ระวังเด้อคือจะไปใกล้นะ
นั่นน่ะพี่น้องยุ่งเงาไหมนี่ครับ โอ้ย เอ๊ะ อันนั้นมันอยู่เมียมันบินพึ่ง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 อยู่นี่ ยุก ต้นนี้ยังอ่ะนี่โอ้ต้นจิก โธ่โธ่โธ่เกือบต้นนี้เนาะ เกือบ <laughs> โอ้โห โอ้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  ปาโทปาโทปาโทแม่เอ้ย หาดิ
ว่าเอ้ยยังมาก็ย่าน
<laughs> ขออนุญาตนะจ๊ะพี่น้องเกือบมีเรื่องกับเจ้าถิ่น <laughs> ว่าเล่งใช่แต่ผักหวาน พี่ไก่ก็เคยมาเอาอยู่ในกับแม่ลำเภาอยู่หัน เอาอันผู้เพิ่นมาเก็บก่อนเนาะเพิ่นบ่เห็นต่อจริงเหรอ
จังว่าตัวมาเก็บก่อน ที่พ่อคือเฮาเนี่ยเฝ้าเก็บเฝ้าแล่น
เออ โอ้
ต้นสามต้นเนาะอยู่หั่น
ไป
เก็บหัว เปิดท้ายบังออกไปทางนี้
โอ้แม่นดีเลยอ่ะโอ้นี่ต้นหนึ่ง โอ้ต้นนี้มียอดต้นนี้มียอดลงมาแม่กองลงมา
นี่หยอดอยู่ กองจังได๋ก็สิบ่หักนะ
ฮะ ค่อยๆโน้มเอา
เนาะ
ค่อยๆโน้มเอา นะครับต้นนี้มันมีต่อตัว
เบิ่ง เบิ่งคักๆก่อนเด้อ
บ่มีต่อมีแตนจ้ะ แต่บ่มีหรอกต้นนี้เบิ่งแล้วบ่มีเอาเก็บเอาโอ้กองลงมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งดู
ย่านมันหัก
โอ้บ่ฮักดอกบ่ฮักบ่ฮักต้นใหญ่อยู่
จั่งใดวะคือย่านมันหักเว้ย
บ่ฮักบ่ฮัก ผักหวานป่าเด้อพี่น้องนะครับผักหวานป่า ไม่ยังอ่ะเหนียว
โอ้ยย่านมันหักอีหลีหาแนวเมียนเอาติ
ฮะ
คือย่านมันหักแต่ว่าหาแนวกองก่อน
โอ้นะพี่น้องโอ้ยอดเด็ดโอ้ยสวยอยู่พี่น้อง
ที่พ่อสูงแล้วได้
เดี๋ยวนะให้พี่น้องให้เบิ่งก่อนปื๊ดพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ป๊าดตัวพี่น้องนี่ครับ ผักหวานป่า มื้อนี้พาพี่น้องเฮาเข้าป่าหาผักหวานป่า เอ้ย นี่เอาไม้มาหมิ่นเอาก็ได้
เอาไม้หมิ่นเอานะ
เออ เอาไม้หมิ่น
มีดเจ้าเดี๋ยวมีด
นี่
ตัดเอานี่ ไม้กัน
จับไปดิ จับไปดิ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย มีต้นเดียว นะครับ มีต้นเดียวพี่น้อง ใบแก่ก็มี ใบอันนั้นก็มีนะครับ โอ้ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเนาะ แกงใส่ไข่มดแดงบ้านเฮา นี่ครับ เอาไม้มาหมิ่น ใครอยู่ถือมีดมานำอยู่พี่น้อง นี่ครับ ใครอยู่ถือมีดมานำอยู่ พอได้หมิ่นเอา บ้านเฮานะครับ บรรยากาศกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดือน 4 เดือน 5 ปลายมีนาต่อเมษานะครับ ใกล้สิสงกรานต์แล้วนะครับ พี่น้องเฮานี่ครับ ผู้อยู่
โอ้ยเนาะ
แม่งอีก ต่อติ หนาม
หนาม
เออ ใครอยู่หนาม มันตอแล่นตัวไผตัวมันนี่
จะย่านเนาะ
ว้า แม่ทำโปมือนี่แม่
บินยาวๆอยู่
โอ้ย โทษ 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 เอ้า คือพาบ่เที่ยงแต่แม่ <laughs> มาหาผักหวานซื่อๆ ก็บ่คิดว่าสิมีหัวต่อ เอ้า มันยังกำลังตุบเนี่ย อันต่ออยู่นี่เพิ่นเอิ้นต่อ ต่อขุมติ
จักแล้วฮู้จักเนาะ
นี่มันต่อโกน
ต่อโกน
มี เคยมีแต่เผิ้งโกน มีฮอดต่อโกนติ
จักแล้ว
ห่วย โอ้ แนวจังซี่ก็มีเด้เนาะ <laughs> เอ้า เนี่ย หมิ่นแล้วบาดนี้แม่เผา
เก็บเอาต้นกลาง
เออ เก็บเอาบาดนี้ เอา ตีเอาบาดนี้ เอ้ย
นี่แหละ
นี่ โอ้ เออ เอาแนวนี้เลย เจ๊เบิ่งน่ะ ว้าว แกงเนาะ โอ้ย คักปานหยังนี่ นี่ แพงนะครับพี่น้อง อยู่ตลาดมันกิโลละ 250 หรือ 300
จัก
แต่ว่าสมัยเป็นผักหวานปลูกนี่เนาะ
เออ ผักหวานเพิ่นปลูก
เพิ่นปลูก แต่ว่านี่เฮามาเก็บเองตามธรรมชาตินะครับ อยู่ในป่า
เลาะไปเรื่อยๆ เทื่อมี
เลาะไปเรื่อยๆ ถ้ามี เอาลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ นี่ล่ะ ผักหวานก็ได้เอาไม้หมิ่นเอา เออ เข้าท่าว่ามีพ่อ
ย่านมันหัก ย่านต้นมันหัก
ย่านต้นมันหัก ผู้ลางคนเพิ่นอันก็มากลนเอาไปปลูก
แม่น แต่ว่าปลูกก็บ่อยากทนเด้อคันผักหวานเฮากลนไปปลูก
แม่นบ่
บ่ทน
เอา เดี๋ยวเก็บมันก็ไม่พอได้สิเท่าใดนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือหนีอลหม่านกับ เกิดเหตุบักใหญ่โตบักโหฬารเนี่ย มาเก็บผักหวานซื่อๆ ก็ได้มีเรื่องกับเจ้าถิ่นเลย โอ้ย อ่ะ ถ้าเบิ่งมีเท่าสิได้หลายปานใดนะครับพี่น้อง หลายปานใดล่ะแม่
เอ้า ต้นเดียวนี่ได้หลายเติบอยู่ จะไปหาเก็บอีก มันมีอีกหลายต้นอยู่
ทางพุ่นบ่
เข้าไปทางพุ่น
อันทาง อันหม่องต่ออยู่บ่ไปเอาตัว ฮะ ทางต่ออยู่บ่ไปเอาตัว
บ่
<laughs> แล่นหนีโอ้นะ เอ้า
อีกจักสองสามต้นเพิ่นได้แกงอยู่ดอก
คลิปนี้ โอ้ คลิปนี้พาพี่น้องเฮาหาเก็บผักหวานป่านะครับ คลิปหน้าแม่ลำเภากับจันตายสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังนั่น ติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ